สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันสวยๆมื้อวันที่28ตอนเช้าๆครับเช้าก็สวยแน่ละล่ะพี่น้อง 2-3 โมงล่ะ ได้ออกมา ใส่ปุ๋ยเขาครับออยเขา นี่คือวิถีชีวิตของชาว สกลนครนะครับ เฮ็ดนา ทำนาปีครับ เป็นนาหว่านครับ ก็ได้เวลาออยปุ๋ย ให้อาหาร เพิ่นแล้วครับ อายุเพิ่นก็ได้เป็นเดือนแล้วครับเดือนเศษๆแล้วก็เบิ่งนำกันครับผมนี่คือ ออกมาใส่ ปุ๋ยครับหว่านปุ๋ย นี่คือวิถี ชาวบ้านเฮาครับ การทำนาครับผม <coughs> ครับ ออยไปบ่ได้ใช้หลายครับ ใช้หน่อยๆก็ออยครับออย ครับเพื่อนๆนี่คือ วิธีการออยปุ๋ยเขาครับ นี่วิธีชาวสกลนครครับทำนา ผู้ตัดหญ้าคันแท้ก็ตัดไปครับ นี่ครับ เบิ่งนำกันครับผม ถึงเวลาพอ ให้ปุ๋ยเพิ่นก็ให้ครับ เพิ่นสิได้ เจริญเติบโตได้เร็วครับ นี่คือการหว่านปุ๋ย อ่อยปุ๋ยพี่น้อง <laughs> เป็นไงเนาะบ้านพี่น้องครับผม ได้อ่อยปุ๋ยอ่อย คือพ่อใหญ่เกษียณบ่ครับ <laughs> ชีวิตชาวนาครับเพื่อนๆ ถึงบ่แข็งบ่อีนางให้เทียมโพนานเพิ่นว่า แม่ใหญ่กวีวันเพิ่นว่าครับผม นี่คือ ทำนาครับ พอได้อายุ เดือนเศษๆเฮาก็ได้อ่อยปุ๋ยอ่อย ให้หัวอาหารเพิ่นครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาทักทาย ให้กำลังใจ แม่ใหญ่เกษียณครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง แม่ตาเสียนที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกครับ พี่น้องที่ได้เบิ่งอีกคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ขอหยุดไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ